ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา สร้างครูเก่ง ครูดี นำท้องถิ่นพัฒนา ภาพรวมของหลักสูตร หลักสูตรคอมพิวเตอร์ศึกษา จะเป็นหลักสูตรที่มุ่งผลิตครูคอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพครู มีทักษะวิชาการ ทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ และด้านการจัดการเรียนการสอน เป็นผู้มีความรู้ใฝ่รู้ และมีการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ เมื่อสำเร็จการศึกษา สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นครู อาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา นักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักวิชาการศึกษา นักวิเคราะห์และออกแบบคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบสารสนเทศ จุดเด่นของรายวิชาของแต่ละหลักสูตร ซี โอ เอ็ม หนึ่งสามศูนย์หก ขั้นตอนวิธีและการเขียนโปรแกรม ซี โอ เอ็ม สามสองหนึ่งห้า การพัฒนาและการผลิตสื่อการสอนอิเล็กทรอนิกส์ ซี โอ เอ็ม สามสองหนึ่งสาม การเขียนโปรแกรมเพื่อการศึกษา ซี โอ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ห้า อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง และ ซี โอ เอ็ม สี่สามศูนย์ห้า หุ่นยนต์เพื่อการศึกษา สรุปรายละเอียดข้อมูลของกลุ่มรายวิชา สามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร หนึ่ง อาจารย์ประธานคำจินะ สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรวนา รัตนชูโชค สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมพ์ชนก สุวรรณศรี สี่ อาจารย์จุลาวลี มณีเลิศ ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กาญจนาทองบุญนาค กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการปรับพื้นฐานเตรียมความพร้อมสำหรับนักศึกษาปีที่หนึ่ง ภาควิชาคอมพิวเตอร์ โครงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อบรมเชิงปฏิบัติการการผลิตสื่อการเรียนการสอนด้วย เอ็ม ไอ ที App Inventor โครงการบ่มเพาะความเป็นครูหลักสูตรคอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง โครงการบ่มเพาะความเป็นครูหลักสูตรคอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่สาม ทั้งนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook ภาควิชาคอมพิวเตอร์ ซี เอ็ม อาร์ ยู และพูดคุยกันผ่าน ไลน์ Open Chat ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ และเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้หวังว่าทุกๆท่านคงจะได้รู้จักในสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษามากขึ้น แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ